อัปเดตปี 2021 หรือ 2564 นี่คือวันตรุษจีนวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ที่มีอยู่นี่คือบรรดาของที่เราจะเผาไปให้บรรพบุรุษเรานะคะ ก็เรามาดูแฟชั่นของเครื่องที่เราจะเผาไปให้ก็แฟชั่นหลากหลายมากเลย มีตาจระเข้ด้วยเห็นไหม แต่ในนี้ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่หลากหลาย มันยังเป็นเครื่องมือสื่อสาร บัตรเครดิต ที่ให้อากงอาม่าเหล่ากงเหล่าม่าได้ใช้แล้วนี่ ทองคำแท่ง ทุกอย่างเนี่ยอากงอาม่าเนี่ยจะใช้กันหมดไหมอะเสื้อผ้าหนึ่งชุดโทรศัพท์ บัตรเครดิตต่อ นี่คือธนบัตรสำหรับอากงอาม่าที่เราจะส่งไปเหรียญแบงค์เนี่ยโอ้โหกี่หลักอะ800 หรือ 8,000 ล้านบาทเลยทีเดียว นี่แบงค์พัน แต่ปีนี้ครับแอบเห็น texture ของกระดาษนี่ไง มีผิวสัมผัสที่แบบว่างานละเอียดขึ้นอ๋อและนี่คือเครื่องเผาเกี่ยวกับสีทองนะจ๊ะ นี่มีพับด้วย นี่พับเองเท่ไหม มีแบบพับ มีแบบพับง่ายพับยาก อันนี้พับง่าย เป็นทองคำแท่งกันไป